สวยเลยท่านผู้ชมเอ้ยสวัสดีครับ รถน็อกแล้ว สายพานขาดแน่ๆเลย สวยเลย ไปไม่ได้แล้ว <sighs> เอาไงดี สายพานขาดอีกตั้งหลายโลกว่าจะถึงรัตนบุรีน่ะ ทำไงดีเนาะ สวยเลยหมดเลยที่ทำยังไงล่ะ เดี๋ยวเข็นไปเข้าร่มก่อน อีกต้องไกล กว่าจะถึงรัตนบุรี หาเด็กให้มาช่วยแล้วท่านผู้ชมไม่รู้จะมาถึงกี่โมง ไม่น่าพลาดเลย ไกลด้วยอีกตั้งยาวกว่าจะถึง ศูนย์รัตนบุรีนะคะวันเสาร์ด้วยวันนี้น่ะ เดี๋ยวรอ น้องมารับถีบ ต้องถีบไปนั่นแหละ สงสัยจะสายพานคงขาดอ่ะ ไม่น่าเลย แต่มันก็หลายปีแล้วเนาะ ใช้งานมาหนักก็คงจะได้เวลาเปลี่ยน ถ้ามีเงินก็ซื้อขั้นถ้าซื้อน่ะถ้าซื้อมีรถน่ะมีตัง ก็ออกคันใหม่แล้วแหละ น่ะกว่าจะถึงรัตนบุรีก็อีกตั้งไกลหลายกิโล ไม่มีตังจะซื้อคันใหม่อะเนาะ มีแต่มันไม่พอ ต้องจอดข้างทางนั่นแหละรอ
เออทะเบียน
เร็ว ไกลนะ จะ เองจะทำไงได้ จะถีบไปได้ไหมล่ะ ถีบไปได้ไหม
ทะเบียนมาก่อนอ่ะเดี๋ยวถีบให้
เออให้หนูเป็นคนโอเคขอบใจมากลูก สงสัยตรงนู้นแหละลงมาแล้วมันขาดแน่ๆเลยตรงนู้นแหละ
ด้าน
ขอบใจมาก นั่นน่ะ โอเค ไป ศูนย์คุณเฮงยานยนต์ จะมีงูเดินอยู่ไหมเดินตรงนั้น ชีวิตการเดินทางเนี่ยโอ้ย ถ้าเรานั่งก็เนี่ย สายพานขาด บอกคุณเดินทางคุณเฮงเอ้ยไม่รู้ว่าจะมาได้หรือเปล่าเนาะก็เลยลองโทร ดู ได้ติดต่อมาที่ไหน ค่อยไปก็ได้นะ เนินตรงที่เนิน เป็นน้ำเขียว ก็ ลมโล่ง ก็มันขาดแล้ว แต่นี่มันก็ ดีแล้วมันอาศัย มันโล่ง ก็ได้แล้วล่ะ ลงเนินนี้ก็จะถึง ปั๊มปตท แล้ว ก็อาศัย สัตว์ก็มี ว่า ไกลๆ ยิ่งถ้าไป เจอปัญหาระหว่างกลางทางแล้วก็ ต้องติดน่าจะ ลมมันเข้าอะไร กล้อง อีกกี่กิโล ก็จะอยู่ ศูนย์จะดีเจอมาวันเป็นวันเสาร์ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยแย่เลย วันอาทิตย์ศูนย์ก็ปิด ถ้าเป็นวัน ธรรมดาจันทร์ถึงเสาร์เนี่ย ศูนย์เขาจะทำงานเปิดทำการ ก็เสร็จเร็ว ตรงเลยไฟแดงไปอีกนะ เลยตลาดไปนะครับ พอซาเลยไหมเพื่อนได้ เพื่อนไว้ ได้ไหม
ได้
มี เนี่ยนะ ไม่มีใช่ไหม
เหนียวมันเหนียว มาช่วยหน่อยนะ
รถมันยางแตกของผมนะมี
รถสายพานขาด
เอ้ย
อันนี้มาช่วย รถสายพานขาดครับ
มันมาช่วยไอ้สายพาไอ้นี่มันขาดน่ะ นะ เพราะว่าไอ้สายพานมันขาดผมก็เลย
โอเคเอาไปอันนี้ถ้าเขาไม่ตอบเราตรงนี้ก่อน
โอเคเนาะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตำรวจเรียกแล้วอ้าวเดี๋ยว เอาของผมมี พอดีมันสายพานขาดนะครับผม ก็เลยให้น้องให้หลานอ่ะมารับไป
โอเคครับก็ไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคขอบคุณนะพี่นะขอบคุณมากครับผมไปลูกป่ะขอบคุณมากนะครับ ป่ะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนลูกลุงล็อกอันนี้ก่อน ดีแล้วล่ะเขาไม่เอาเรื่อง เขาใจดีขอบคุณมากครับผมไป เดี๋ยวนะลุงนั่งก่อนลูก เอาตาเอา
Ruñ ya. Kena tentang lu.
อืม ขอบคุณมากมากเลยอืม พอเข้าใจเนาะเรา
เล่นได้
ครับ มันจะเป็นเนาะทำไงได้ เดี๋ยวมาเราต้องหาวิธีทาง
ไปไกลเว้ยโล่งไกล
รถ รถผมมันไอเนี่ย โอเคไปได้ไหม ไฟแดงนะเอาไป เออ ขอบคุณมากนะครับ สายพานขาด ตรงไปเลยครับตรงไปเลยอืม เขาก็รู้ตัวเองเด็กอยู่เขาไม่ให้ ว่าอายุยังไม่ถึงเกณฑ์แต่เขาก็พออะไรที่อารมณ์รวยช่วยกันได้เขาก็ ใจดีก็คือเหมือนว่า ผ่อนผันอารมณ์มารวยกันอ่ะนะคนเรา เพราะเรามีปัญหา ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมากที่ เขา อนุโลม อนุโลมให้อะเนาะดีใจ ตรงไปแล้วครับตรงไปเลยเลยตลาดไปอีก
ไปบอกว่า
ร้านคุณเฮงยานยนต์ อีกนิดหนึ่งครับใกล้แล้วล่ะ ใกล้เซเว่นน่ะ เลยไปนิดนึงใกล้รถสีดำจอดอยู่อาชะลอชะลอเลยไปอีก
อ๋อนี่ไง
อันนี้ข้างหน้าอันนี้
ข้างหน้า เออนี่ ข้างหน้า
ไม่ใช่
เออ
ข้างหน้านู่นน่ะ
ข้างหน้าอยู่แล้ว
ด้านหน้านู่นน่ะที่รถฟอร์ดหน้ารถฟอร์ดน่ะ
อ๋อนี่บอก
อันนี้นี่แหละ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 จอดจอดขอโทษขอโทษ
ก็นั่นแหละก็บอกนี่แหละ
ขอโทษขอโทษเออ เข็นขึ้นเลย โน้เข็นมา เดี๋ยวพี่ถอดเอากันลุงถอดออกก่อน ลุงถอดนี่ก่อนวางถอดนี่ก่อนลุงถอดนี่ออกก่อน เก็บก็ให้หน่อยสิลุงจะถอดแป๊บหนึ่งสิ อันนี้สาย ต้องถอดออกก่อน
อะไรตรงนี้
เออถอดนี่ก่อนเลยให้
ถือ อ่า ทำท่าไงวะ
ถือเลยนะ รถน่าจะสายพานน่าจะขาดครับผม สายพานมันจะขาดแล้วแหละ
ขี่ไม่ได้
ก็ต้องให้น้องเขา
อ๋อ
ขี่มาให้ถึงนี่เลย
ติดเครื่องได้แต่มันบิดไม่ไป
ได้ทุกอย่าง ใช่ใช่น่าจะสายพอลงเนินมาเสร็จแล้วมันก็เลยเหมือน
อ๋อ
ไม่ไปละก็เลยน่าจะเป็น
ครับ
สายพานขาด
ครับผมได้ครับผม
โอเคเนาะ
นั่งข้างในเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวดูรถก่อนมา ตอนดีกว่า ขอบใจมากลูกเป็นนักขนาดนี้ไหนคลิปไหนคลิกอ่ะ ไปดูคลิปโอเคเนาะ ขอบใจมากเลยไปนั่งข้างในก่อนไป
เป็นไง
รถยาไอสายพานขาดเลยมันเดอะ
มาเบิ่งคันใหม่บ่
ก็อยากได้เหมือนกัน
CE
โอ้โห ตกเท่าไหร่เมื่อนะเบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะ
สดมัน89
89,000 890,000
89,000
โอ้89,000ถ้าผ่อน
ผ่อนก็ดาว30,000
ดาว 30,000เนาะ แต่ก็น่าเอาเนาะไปดูก่อน
สายขี่ไฟฟ้าด้วย
แต่เราไม่เหมาะนะ
เหมาะกับเจ้าเหมียนเลย มันดำน้ำได้เลย
โอ้ถ้าเกิดดาวเนี่ยต้องวาง 30,000ใช่ไหม
ค่ะ
39,000หรือ 30,000ถ้วน
ดิจิทัล
30,000
นี่แต่เหมือนถ้าน้ำท่วมขี่ลุยได้
อยากได้เนาะ แต่สไตล์เรามันไม่ใช่นี่
แต่เหมือนต้องรถออโต้
เออใช่
นี่
อ๋อ35,000
ประมาณ
35,000เนาะ อืมแต่ลุงชอบออโต้อย่างปกติเป็นคนที่ขับเดินทางไกลเนาะ มันชอบแบบ ถอดติดแล้วก็ไปเลยอย่างคันนั้น ที่มีปัญหา
อันสอง
คือ52,000
ถ้าที่160ก็จะ 63,000ค่ะ
อ๋อ52,000อันนี้จะถ้านั้นเข้าวางดาวเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ที่160วางดาว15,000
ดาว15,000เหรอครับ
ค่ะ
อืมเงื่อนไขมีอะไรบ้างอย่างคนค้ำ
ค่ะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะคนซื้อคนค้ำค่ะ
ต่างๆอ๋อขายแล้ว
วางเงินดาวรับรถนะคะผ่อนกลับร้าน
อ๋อ เออถ้าว่าเราใช้55,000 55,000เดี๋ยวต้องเอาเพราะว่ารถคันนั้นมันมีปัญหานั่นแหละ อืมเนี่ยให้หลานเขาถีบมาเลย ไหนคันเขียวนั่นแหละ
อ๋อที่
อืม ใช่ โน่นนี่55,000
อันนั้น52,000
52,000เหรอ52,000อยากได้จังละ
นี่คันนี้
อืม52,000แต่จะมีสีนี้สีเดียวเนาะ
ค่ะสีอื่นก็ต้องจอง
สี อ๋อเช่นสีเขียวต้องจองอย่างเงี้ยสี
สีเขียวไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเนาะ
ค่ะไม่มีแล้ว
อ๋อ
มันจะออกมาดำแล้วก็ขาวแล้วเป็นแดง
ครับ ก็ อืมจ้ะงั้นเดี๋ยว